ดูนะคะนี่คือต้นคูนค่ะต้นคูนต้นใหญ่มาก ดอกก็ร่วงใบก็ร่วงค่ะฝนตกลมแรงนะคะร่วงใส่เต็มเลยนะคะยายจะพา งั้นเขาก็ จะติดแห้งแล้วก็จะไม่สวยงามนะคะค่ะ นะคะ ดอกคูณร่วงใส่เต็มเลยค่ะซานาดูซานาดูนะคะค่ะตรงนี้เป็นอโกนิมา มังกรทองมังกรทองแดงค่ะอันนี้คือใต้ต้นคูณของยายนะคะค่ะเวลาที่ดอกคูณเขาร่วงมาเช้ามาก็ต้องมาเก็บดอกคูณออกค่ะไม่งั้นเวลาแห้งติดต้นแต่ละต้นพอเจอน้ำเขาก็จะสดชื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆจบคลิปนี้ด้วยชวนชมสวยๆนี่แล้วกันค่ะขอบคุณนะคะที่มาแบบนี้แหละค่ะให้อยู่ใต้ต้นไม้เพราะว่ามันร้อนมากค่ะร้อนมากค่ะอีพี่ยายก็ให้ขึ้นสูงนู่นเพื่อนเห็นอีพี่ไหมคะด่างขึ้นไปข้างบนต้นอันนี้ต้นด่างนะคะค่ะไหลด่างยางอินเดียค่ะยางอินเดียด่างนะคะค่ะมุมนี้ยายจะเก็บไว้ใต้ต้นคูณหมดเลยค่ะแสงจันทร์นะคะ เสน่ห์จันเขียว สวยมากค่ะเพื่อนสวยมากค่ะ ลิ้นมังกรเงิน ลิ้นมังกรเงินยายปลูกใต้ต้นดูแก้วกาญจนานะคะค่ะแก้วกาญจนา เงินเต็มบ้านพวกนี้เป็นไม้มงคลค่ะชื่อเขาจะเพราะๆอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็กวักเงินข้ามคูณเลยค่ะติดต้นคูณเลยนะคะลิ้นมังกรเงินค่ะแล้วก็ซานาดูดูใบ ดอกก็ร่วงเกือบหมดแล้วค่ะดอกร่วงเกือบหมดค่ะแต่ก็ทิ้งดอกไว้ให้ตามใบไม้แบบนี้ค่ะยายก็จะต้องมาเก็บค่ะมาเก็บไม่งั้นชมคลิป หลังฝนตกต้นไม้สวยงามอย่างไรคะเข้าบ้านค่ะกวักเงินเข้าบ้านชื่อจะเพราะๆดูนะคะอันนี้ขุมทรัพย์ค่ะขุมทรัพย์นะคะค่ะค่ะ บารมีเสริมบารมีต้นนี้เสริมบารต้นแต่ละต้นพอเจอน้ำเขาก็จะสดชื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆจบคลิปนี้ด้วยชวนชมสวยๆนี่แล้วกันค่ะขอบคุณนะคะที่มาดูนะคะนี่คือต้นคูนค่ะต้นคูนต้นใหญ่มาก ดอกก็ร่วงใบก็ร่วงค่ะฝนตกลมแรงนะคะร่วงใส่เต็มเลยนะคะยายจะพาแดงจักรพรรดิแดงจักรพรรดิดูระยะไกลค่ะสวยค่ะสวยมากสวยมากเลยนะคะค่ะ แดงจักรพรรดินะคะแก้วกาญจนาเพื่อ เขาเป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดมากค่ะแดดสักประมาณ 50% แบบนี้ดูนะคะนี่คือต้นคูนค่ะต้นคูนต้นใหญ่มาก ดอกก็ร่วงใบก็ร่วงค่ะฝนตกลมแรงนะคะร่วงใส่เต็มเลยนะคะยายจะพาเข้าบ้านค่ะกวักเงินเข้าบ้านชื่อจะเพราะๆดูนะคะอันนี้ขุมทรัพย์ค่ะขุมทรัพย์นะคะค่ะค่ะ บารมีเสริมบารมีต้นนี้เสริมด่างนะคะค่ะไหลด่างยางอินเดียค่ะยางอินเดียด่างนะคะค่ะมุมนี้ยายจะเก็บไว้ใต้ต้นคูณหมดเลยค่ะแสงจันทร์นะคะจักรพรรดิแดงจักรพรรดิดูระยะไกลค่ะสวยค่ะสวยมากสวยมากเลยนะคะค่ะ แดงจักรพรรดินะคะ แก้วกาญจนาใบล้างออกยากมากค่ะเพื่อนๆล้างออกยากค่ะ แต่ก็ดีนะคะที่มีต้นคูณ ถ้าไม่มีต้นคูณไม้กลุ่มนี้จะอยู่ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าด่างนะคะค่ะไหลด่างยางอินเดียค่ะยางอินเดียด่างนะคะค่ะ มุมนี้ยายจะเก็บไว้ใต้ต้นคูณหมดเลยค่ะ แสงจันทร์นะคะ ดูนะคะนี่คือต้นคูณค่ะ ต้นคูณต้นใหญ่มาก ดอกก็ร่วงใบก็ร่วงค่ะ ฝนตกลมแรงนะคะร่วงใส่เต็มเลยนะคะยายจะพา ค่ะ อันนี้คือใต้ต้นคูณของยายนะคะค่ะ เวลาที่ดอกคูณเขาร่วงมาเช้ามาก็ต้องมาเก็บดอกคูณออกค่ะไม่งั้น เวลาแห้งติดเขาเป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดมากค่ะ แดดสักประมาณ 50% แบบนี้ดูนะคะ นี่คือต้นคูณค่ะ ต้นคูณต้นใหญ่มาก ดอกก็ร่วงใบก็ร่วงค่ะ ฝนตกลมแรงนะคะร่วงใส่เต็มเลยนะคะยายจะพาแสงจันทร์นะคะ แล้วก็ ใบด่างๆนี่ยายลืมชื่อแล้ว ค่ะ เขาตระกูลเดียวกับเศรษฐีวินสันนะคะเศรษฐีวินสันค่ะ งั้นเขาก็ จะติดแห้งแล้วก็จะไม่สวยงามนะคะค่ะงั้นเขาก็ จะติดแห้งแล้วก็จะไม่สวยงามนะคะค่ะ ค่ะ อันนี้คือหลังฝนตกเขาก็จะชุ่มชื้นสวยงามแบบนี้แหละค่ะ หลังฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะยายปลูกหลายๆอย่างให้อยู่รวมๆกัน หลังฝนตกดอกคูณใบคูณร่วงใส่ต้นไม้มาช่วยยายเก็บจ้า มุมนี้คือมุมใต้ต้นคูณนะคะเพื่อนๆใบล้างออกยากมากค่ะเพื่อนๆล้างออกยากค่ะ แต่ก็ดีนะคะที่มีต้นคูณ ถ้าไม่มีต้นคูณไม้กลุ่มนี้จะอยู่ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดมากค่ะ แดดสักประมาณ 50% แบบนี้ต้นคูณเลยค่ะ ติดต้นคูณเลยนะคะลิ้นมังกรเงินค่ะ แล้วก็ซานาดูดูใบต้นคูณเลยค่ะ ติดต้นคูณเลยนะคะลิ้นมังกรเงินค่ะ แล้วก็ซานาดูดูใบชมคลิป หลังฝนตกต้นไม้สวยงามอย่างไรคะต้นไม้ใหญ่นี่ก็ดีนะคะ ช่วยให้ร่มเงาแล้วก็ให้ความสดชื่นกับเรานะคะค่ะ ช่วงนี้คูณเขาผลิใบแล้วค่ะผลิใบแล้วท่านดูแก้วกาญจนานะคะ ค่ะ แก้วกาญจนา เงินเต็มบ้าน พวกนี้เป็นไม้มงคลค่ะ ชื่อเขาจะเพราะๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็กวักเงินของจักรพรรดิแดงจักรพรรดิดูระยะไกลค่ะ สวยค่ะ สวยมากสวยมากเลยนะคะค่ะ แดงจักรพรรดินะคะ แก้วกาญจนาเพื่อแสงจันทร์นะคะ แล้วก็ ใบด่างๆนี่ยายลืมชื่อแล้ว ค่ะ เขาตระกูลเดียวกับเศรษฐีวินสันนะคะเศรษฐีวินสันนั้นเขาก็ จะติดแห้งแล้วก็จะไม่สวยงามนะคะค่ะ ต้นคูณเลยค่ะ ติดต้นคูณเลยนะคะลิ้นมังกรเงินค่ะ แล้วก็ซานาดูดูใบ หลังฝนตกดอกคูณใบคูณร่วงใส่ต้นไม้ มาช่วยยายเก็บจ้า มุมนี้คือมุมใต้ต้นคูณนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้แหละค่ะ ให้อยู่ใต้ต้นไม้ เพราะว่ามันร้อนมากค่ะ ร้อนมากค่ะ อีพี่ยายก็ให้ขึ้นสูงนู่นเพื่อนเห็นอีพี่ไหมคะ ด่างขึ้นไปข้างบนต้น อันนี้ต้น บ้านค่ะ กวักเงินเข้าบ้าน ชื่อจะเพราะๆดูนะคะ อันนี้ขุมทรัพย์ค่ะ ขุมทรัพย์นะคะค่ะค่ะ บารมีเสริมบารมีต้นนี้เสริมบา หลังฝนตกดอกคูณใบคูณร่วงใส่ต้นไม้ มาช่วยยายเก็บจ้า มุมนี้คือมุมใต้ต้นคูณนะคะ เพื่อนๆเสน่ห์จันเขียว สวยมากค่ะเพื่อนสวยมากค่ะ ลิ้นมังกรเงิน ลิ้นมังกรเงินยายปลูกใต้ต้นตะแบกนะคะ ต้นตะแบก ขึ้นใบใหญ่มากค่ะ ยายก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไปช่วยเหลือตัวเองนะคะ ค่ะ แต่ละ ดอกก็ร่วงเกือบหมดแล้วค่ะ ดอกร่วงเกือบหมดค่ะ แต่ก็ทิ้งดอกไว้ให้ตามใบไม้แบบนี้ค่ะ ยายก็จะต้องมาเก็บค่ะ มาเก็บเองดูนะคะ นี่คือต้นคูณค่ะ ต้นคูณต้นใหญ่มาก ดอกก็ร่วงใบก็ร่วงค่ะ ฝนตกลมแรงนะคะร่วงใส่เต็มเลยนะคะ ยายจะพาเขาอยู่ได้ค่ะ ถ้าแดดจะจัดอย่างอีสานเราเขาอยู่ไม่ได้นะคะ พอมีต้นคูณก็ทำให้เขาสวยงามร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นค่ะ ค่ะ การปลูกนะคะ ดอกคูณร่วงใส่เต็มเลยค่ะซานาดูซานาดูนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นอโกนิมา มังกรทอง มังกรทองแดดเขาเป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดมากค่ะ แดดสักประมาณ 50%แบบนี้เขาอยู่ได้ค่ะ ถ้าแดดจะจัดอย่างอีสานเราเขาอยู่ไม่ได้นะคะ พอมีต้นคูณก็ทำให้เขาสวยงามร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นค่ะ ค่ะ การปลูกตะแบกนะคะ ต้นตะแบก ขึ้นใบใหญ่มากค่ะ ยายก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไปช่วยเหลือตัวเองนะคะ ค่ะ แต่ละแดงจักรพรรดิแดงจักรพรรดิดูระยะไกลค่ะ สวยค่ะ สวยมากสวยมากเลยนะคะ ค่ะ แดงจักรพรรดินะคะ แก้วกาญจนาเพื่อดูนะคะ นี่คือต้นคูณค่ะ ต้นคูณต้นใหญ่มาก ดอกก็ร่วงใบก็ร่วงค่ะ ฝนตกลมแรงนะคะร่วงใส่เต็มเลยนะคะยายจะพาท่านดูแก้วกาญจนานะคะ ค่ะ แก้วกาญจนา เงินเต็มบ้าน พวกนี้เป็นไม้มงคลค่ะ ชื่อเขาจะเพราะๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็กวักเงินเข้าบ้านค่ะ กวักเงินเข้าบ้าน ชื่อจะเพราะๆดูนะคะ อันนี้ขุมทรัพย์ค่ะ ขุมทรัพย์นะคะ ค่ะ ค่ะ บารมีเสริมบารมีต้นนี้เสริม ดอกก็ร่วงเกือบหมดแล้วค่ะ ดอกร่วงเกือบหมดค่ะ แต่ก็ทิ้งดอกไว้ให้ตามใบไม้แบบนี้ค่ะ ยายก็จะต้องมาเก็บค่ะ มาเก็บเองเพื่อนชมต้นไม้ ใต้ต้นคูณของยายนะคะ มีอะไรค่ะ อันนี้เรียกว่าเสน่ห์ จันเขียวค่ะ บารมีนะคะ อันนี้ ไหลด่างค่ะไหลด่างต้นแต่ละต้นพอเจอน้ำเขาก็จะสดชื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆจบคลิปนี้ด้วยชวนชมสวยๆนี้แล้วกันค่ะขอบคุณนะคะที่มา ค่ะอันนี้คือหลังฝนตกเขาก็จะชุ่มชื้นสวยงามแบบนี้แหละค่ะหลังฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะยายปลูกหลายๆอย่างให้อยู่รวมๆกัน ค่ะอันนี้คือหลังฝนตกเขาก็จะชุ่มชื้นสวยงามแบบนี้แหละค่ะหลังฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะยายปลูกหลายๆอย่างให้อยู่รวมๆกันค่ะ จักรพรรดิแดงจักรพรรดิดูระยะไกลค่ะสวยค่ะสวยมากสวยมากเลยนะคะค่ะ แดงจักรพรรดินะคะแก้วกาญจนาบารมีนะคะอันนี้ ไหลด่างค่ะไหลด่างนะคะ